รายการมองไกลประจำวันพุธที่ 13 มกราคม 2559 ปีวอกในวันนี้นั้น ก็มีหลากหลายเรื่องราวครับที่จะได้สนทนากับท่านทั้งหลาย เรื่องแรกก็คือเกี่ยวข้องกับ พวกเราโดยตรง คือเรื่องจุดยืนแนวทางของนปช.กรณีคณะกรรมาธิการ สันติสุข ซึ่งชื่อเต็มๆนั้นคือกรรมาธิการพิจารณาศึกษาเสริมสร้าง สังคมสันติสุข ซึ่งก็มีพลเอกอัคนิตหมื่นสวัสดิ์ สนช.เป็นแกนนำ แล้วก็ประกาศ นะครับ ว่าจะมีตัวแทนของแต่ละฝ่าย เข้าไปนั่ง ในคณะกรรมาธิการชุดนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนพรรคการเมือง ตัวแทนกปปส.ตัวแทนนปช.และก็ มีการยืนยันว่า นปช.ก็มีตัวแทน ตกปากรับคำไปแล้ว ผมประกาศตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่า หลัก แนวทางอุดมการณ์ซึ่งเป็นแก่นแท้นั้นนปช.ได้ประกาศ จุดยืนมาตั้งแต่ต้น ว่าจะไม่เข้าไปรับตำแหน่งใดๆที่แต่งตั้งโดยคณะรัฐประหารโดยเด็ดขาด ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะไม่เข้าไปรับตำแหน่งใดๆที่แต่งตั้ง โดยคณะรัฐประหาร อย่างเด็ดขาด นี่เป็นจุดยืน แนวทางของนปช.ที่ชัดเจน และจุดยืนที่ว่าไม่ได้แปลความว่าส้นตีน ซึ่งทำให้ยืนได้ แต่นี่มันเป็นหลักการ มันไม่ใช่เรื่องว่า นปช.เนี่ยนะครับบรรดาแกนนำทั้งหลาย บางคนเคยอยู่กันมาก่อนเนี่ยนะครับ บอกว่า พวกกับผมนั้นมีความคิดเผด็จการ ที่สั่งห้าม แนวร่วมเสื้อแดง เข้าร่วม กรรมาธิการชุดนี้ ใครจะไปร่วมเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องของคนนั้น แต่ไม่ใช่นปช.ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ ว่าใครก็ตามที่เข้าไปร่วมนั้นเนี่ย ไม่มีใครไปห้ามความอยากของใครได้หรอก แต่คุณไม่ได้ไปในนามนปช.เพราะนปช.มีจุดยืนมาตั้งแต่ต้น ว่าจะไม่เข้ารับตำแหน่งใดๆที่แต่งตั้งโดยคณะรัฐประหาร และตลอดระยะเวลานั้น ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยนะครับ จะเป็นอุปสรรคขัดขวางกับเรื่องการปรองดอง ชวนไป ให้ความคิดเห็น ก็ไปร่วมกันหลายครั้ง กันหลายคณะ และก็ไปกันหลายคน แต่เราต่างก็แลเห็นแล้วกันไม่ใช่หรือว่าการแสดงความอยากได้ใคร่ดีเนี่ยนะครับในลาภที่ไม่ควรได้ ท้ายที่สุดก็หน้าแหกหน้าแตกเหมือนเดิม เพราะเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็พูดชัด เมื่อนักข่าวไปตั้งคำถามเรื่องคณะกรรมาธิการ สันติสุขนี่ครับเรียกชื่อย่อ พลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่ถึงเวลา แปลความว่าไอ้ที่แสดงความอยากนี่หน้าแหกกันสนิท กี่ครั้งมาแล้ว เพราะเนี่ยนะครับ ที่มันน่าอายกว่านั้นก็คือว่า พรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยนะครับ ซึ่งเขาควรจะดูแนบแน่น และก็แสดงจุดยืนตรงกันข้ามกับพวกเรานั้น เขาก็ประกาศจุดยืนชัดเจนว่าไม่ไปเข้าร่วม ไม่อายพรรคประชาธิปัตย์มันบ้าง เพราะใครก็ต่างแลเห็นแล้วว่าคณะกรรมาธิการชุดนี้ ตั้งเข้าไปเนี่ยนะครับเหมือนขนมจีนที่ไม่มีน้ำยานะ เพราะนับตั้งแต่การยึดอำนาจแล้วเนี่ยนะครับมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา2ชุด ศูนย์ปรองดองเนี่ยนะครับที่มีเสนาธิการฐานบกเนี่ยนะครับรับผิดชอบเนี่ย ชุดที่2เนี่ยนะครับในสปช.อเนกเหล่าธรรมทัศน์รับผิดชอบ ศึกษากันมาร่วม2 ปีแล้ว อเนกนั้นศึกษาเสร็จจบไปแล้ว แต่ไม่มีเรื่องใดๆเนี่ยนะครับ ที่มีผลในทางปฏิบัติแม้แต่เพียงข้อเดียว เป็นเพียงการไปนะครับไปคุยแลกเปลี่ยน น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหรง ผมจึงบอกว่าใครก็ตามเนี่ยนะครับที่คิดอยากเนี่ยนะครับว่า คณะกรรมาธิการชุดนี้มันจะมีฤทธิ์อะไรเนี่ย ก็ไอ้สองชุดเมื่อก่อนนี้มันก็คิดแบบนี้แหละ แล้วท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับไม่มีผลในทางปฏิบัติแม้แต่เพียงอย่างเดียว นี่คือผลเรื่องการปรองดอง เพราะคนที่มีอำนาจจริงมีอยู่คนเดียวเขาชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ศึกษากันให้ตายเนี่ยนะครับ พลเอกประยุทธ์เขาไม่ทำ ก็ไม่มีความหมายอะไร แล้วเราเองก็เห็นชัดเจนว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ย การปรองดองเนี่ยนะครับ หรือการจะสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นเนี่ย มันต้องเริ่มต้นด้วยความเสมอภาคแห่งความยุติธรรม และความเป็นประชาธิปไตยให้ได้ ไอ้เรื่องความเห็นต่างเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องปกติของสังคมประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเรายอมเสียแก่นเนี่ยนะครับ แต่รักษาเปลือกเอาไว้เนี่ย แค่ผมเนี่ยนะครับ เจอสุเทพงานแต่งงานเนี่ยจะเอาจะเป็นจะตาย ทั้งนั้นเป็นมารยาทปกติมันไม่ใช่สนามของการประลองกำลัง และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า บรรดาเนี่ยนะครับนักรบนักต่อสู้มันต้องการมองหน้าตาใกล้กันว่า แววตาความมั่นใจของใครอยู่ปริมาณไหน เพราะทุกอย่างมันใกล้เข้ามาแล้วเนี่ย ยังไปอธิบายแบบเลอะเทอะ ต้องการเนี่ยนะครับให้ผมแต่ไปเจอไอ้พวกนี้ในวงแต่งงานอะไรก็ต้องทะเลาะกับคนก็ไปทั่วเนี่ย ผมรู้ดีว่า เวลาไหนควรจะทำอะไร และจุดยืนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนั้นคือหลักการประชาธิปไตยนั้น มีสักครั้งไหมที่ผมเคยเหลวไหล แต่ไอ้ประเภทเนี่ยนะครับ ที่รอจ้องเนี่ยนะครับที่จะขย่ำที่จะอะไรกันได้เนี่ยนะครับ ผมก็บอกมาตั้งแต่ต้นว่าคุณอยากจะทำอะไรก็เรื่องของคุณ แต่อย่ามายุว่าผมต้องทำตามคุณเพราะผมไม่ได้เป็นขี้ข้าอะไรคุณ ผมไม่มีหน้าที่เอาใจใครนะ ผมมีหน้าที่เนี่ยนะครับรักษาแนวทางจุดยืนอุดมการณ์ ที่เป็นแก่น บางคนเนี่ยนะครับแก่นไม่รักษาเนี่ยนะครับแต่มาโชว์เปลือก จะไปสู้กับแมวที่ไหนมันได้ ขณะนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับพอตั้งคณะกรรมาธิการชุดนี้ทั้งที่รู้ว่ามันไม่มีความเป็นไปได้และสำคัญมันผิดหลักการแนวทาง ที่เราได้ประกาศจุดยืนกันมาตั้งแต่ต้น ผมนายสุเทพนี่นะครับผมถูกตีตรวนเบิกความในศาลนายสุเทพมาเบิกความผมถูกตีตรวน ก็เจอกันอยู่ ในสภาก็ฟาดฟัน ก่อนยึดอำนาจเนี่ยนะครับ บางครั้งไปขึ้นเครื่องบินเจอ แต่มันไม่ใช่เวลานี่นะครับ ต่อสู้ในสภาในศาล ผมไม่เคยเนี่ยนะครับบกพร่องในการทำหน้าที่ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร ไม่ดูถูกน้ำใจกันไปหน่อยเลย เพราะนี่นะครับเรื่องราวต่างๆมันไม่ใช่มาจบที่งานแต่งงานของใคร คดีความก็อยู่ในศาลก็ยังสู้กันต่อไป และเนี่ยนะครับ ก็ยังจะต่อสู้นะครับจนกว่าชีวิตจะหาไม่ แต่ไม่ใช่ไร้วุฒิภาวะจนกระทั่งอาละวาดทุกที่ ไอ้นั่นไม่บ้าก็เมา เราต้องการอธิบายให้กับสังคมไทยได้เข้าใจในวันเวลาแบบนี้ว่า กระบวนการที่เราต่อสู้กันมานั้นมันมีความเจ็บปวดมีความรวดร้าวมีความอยุติธรรม เต็มตลอดเส้นทาง แต่เราต้องการอธิบายเรื่องวุฒิภาวะ หลักแนวทางเนี่ยนะครับ บนสนามการต่อสู้ ไม่มีอะไรผิดเพี้ยน หลักมารยาท การมีสติ แม้กระทั่งยืนต่อหน้ากับศัตรู บางคนไม่รู้จักผมที่ผมหน้าตายิ้มร่านั่นคือหมายความว่ายังไง ผมต้องการจะสื่อความหมายเวลาเนี่ยนะครับผมถูกขังเวลามาศาล มีบางจำพวกต้องการเห็นหน้าผมสลด ผมนั่งรถเนี่ยนะครับนิ่งมาตลอดทางแต่ว่าพอทันทีที่ลงมาเจอนักข่าวหน้าตาผมยิ้มแย้มทันที การแสดงความมั่นใจไม่ไหวหวั่น เพื่อจะบอกว่าเนี่ยนะครับ พวกผมเนี่ยนะครับอาจจะแพ้บนบางกระดาน แต่ยังยิ้มได้ สงครามนี้ยังไม่จบ แต่เนี่ยนะครับ ไอ้ประเภทตีโพยตีพายเนี่ย จะอย่างนั้นจะอย่างนี้ก็คุณก็ทำไปสิ เหมือนคนที่อยากไปเนี่ยนะครับเป็นคณะกรรมาธิการชุดนี้คุณก็ไปเนี่ยนะครับเรื่องของคุณ ชีวิตคุณน่ะ แต่ว่าไม่ใช่นปช. และผมก็ไม่เคยว่าคุณเป็นแดงเทียมด้วย คุณจะเป็นแดงโคตรแท้ก็ช่างหัวคุณ แต่ว่าองค์กรประชาธิปไตยมันต้องมีหลัก และมีวุฒิภาวะจุดยืนอุดมการณ์แนวทางที่ชัดเจน ในสนามไหนเนี่ยนะครับคืออะไร มันต้องดูผลดีครับว่ามันคืออะไร ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะ และแม้กระทั่งเวลาต่อไปนี้นั้นเนี่ย ผมเองก็เชื่อว่าท้ายที่สุดนะ เหมือนครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับที่มาหึ่มหึ่มใส่ผม อักษะมันยังไม่ไปชุมนุมเลย ไปขึ้นเวทีนะครับกปปส.และถึง